สำบายดีพี่น้อง
กินข้าวกับอืมต้มไข่
สำบายดี
ร้อย
เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้อง
ซ้ำอยู่บ่ได้ล่างมันจะเสนั่ง
ร้อยอ่ะอีร้อยร้อยกินข้าวหิมะหิมะ
พอกันยามเช้าเช้า
ไว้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 
ไก่ทองลงมาป่วนแต่เช้ามาเนี่ย ได้ยัง
มึงพอมึงโทรศัพท์ก็ถือแดดเฮ้ยเอายับมาทางคาก็
ไก่ทอง สำบายดีป่ะลุง
บอกแพนด้าโคบ
อ่าถูจ้าปลาลุงก่อน
สวัสดีพี่น้อง
บ่เห็ดกับมานะ
อ้าว
ร้อยย่อพระขาวให้ลูกคนมันน่ะ
เอาเลย
อื
เอาควายไปกวดเลยดำ
ม
คือเหตุกันกันในนั้นบ่
เอาควายไปกวดลงไหน
สำบายดีป่ะลุงทูซาทูซา แม่ไปศรีสะเกษ
ว่าแม่พิจกีแล้วแม่โทรมาเมื่อคืนบ่จักกี่มุกน้ำตา
อันยัง
เป็นยัง
ให้
อ้าวพะโยนใส่ของเอื้อย
สิว่าก็ไปป่าแต่ว่าเอ้ยให้
หายใส่บ่
อืม
ตอนนี้นำบ่ได้หาย
จับโทรศัพท์มาถูกอีก
เออ
โอ้ยไหน
กินบอกข่าวเลย
ไหนนี่
มาห้ามหายอีแคทบ่ ฮะ
เอาข่าวเลย
เขาเขา
ให้เขาไปป้าบ่ลูก
แม่นสิไปจักมื้อ
จ้ะ
เงินมาเงินมาเฮือนกับมา
สบายดีพี่น้องปลากระหากัเก็บ ปล่อย
เจ้ซ้ายส่งเงิน
ปล่อยอากินผู้เดียววาน
ค่าน้ำมันรถห้าร้อย บ่มี
อืมเอาบ่เอา
ไก่
อืม
เอ๊ะ
คั่วไก่บักอันแพนด้าครบ
เฮ้
เออ
เฮ้
มามาตูชา
อ่ะตัวเนี้ยปลาลุงนะแม่
เออถูไปยังผู้ปิ่นหน้ามาพี่
เออ
ถูกก็ถูกไปพูน
ไปหาวีป่ะนี่
วีก็แหลมๆน่ะ โอ้หมอเครียดเด้เอาหูผมออกว่ะ
เอาเสือออกแล้วป่ะนี่
หมอเครียดหรือหมอหายหมอหายเพราะ
อืมมาหายแต่ว่า
กฐินก็กินข้าวสิไปโรงเรียน อย่าบิด
ไข่บะจุก
ไปช่วยตายไหมเนี่ย
โบมน้ำแล้ว ตั้งวงกบใหญ่เรียบร้อย กบทางเขา
เมื่อกี้ที่ไม่เห็นนะเนี่ย
ทั้งเทิงกัน ยังเงินใส่เหล็ก บ่อนสิตีเพดาน
นี่ก็หัวไปชิว
ข้าง
อืมชื่อไปชิววัน
ดิบได้
ไปตลาด
บ่
อยาก มันเค็มคอเห็นมันสด
ผู้ก่อก็ก่อพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
เทคานก็เท
อ่านว่า
มาแล้วเนี่ยทีม
วัน
ไปจากลงมามันก็บายบายเขาเลยนะ
เฮ็ดหลายเติบแล้ว
บายบายเขาแล้วก็เนี่ย
หกมื้อแล้วบ่
อืม
จะค่ำจะค่ำตัวนั้น
กระหน่ำนี่แหละ หนับนี่ได้เห็นวันปี
จ้ะ จะเราจะขาด
นานนาน
ชาไทย
เอาข้าวใส่น้ำ เอามา
กินอ่ะกินอ่ะ
เอาข้าวใส่เบิ่งก่อนร้อย
เฮ็ดแซ่บ
ร้อยเอาข้าวใส่
ไก่ไก่ ไก่ไก่ก็ไก่น้อยตัวนี้แหละ มึงดูขี้ดินแดงผู้ติดสุกมาหากระหนุ่มเช้านี่
อืม จังหาขี้หมูน้ำลาย
อืม
ให้น้ำแม่บ่
จากมันใหญ่แล้วมันบ่คือตอนมันไปซ้ำดอกบักขีก
อืม มันใหญ่มันก็หูจักเนาะ
อ๋อ
อืมเอามามาหาเอื้อยกินน้ำ
ตอนไปซ้ำดอกบักขีกมันยังบ่ว่าเอาน้ำมันโทรมาหากบ่ให้หากบ่ว่าเอาน้ำ
อืม
ฮือเฮ็ดหยังอะนะท้องบ่ปุ้ง
เอามา
เขา
ห้วยเอื้อยก็บ่ได้กินแล้วเฮ้ย
เล็กน้อยเขาก็สลาดยังอยู่เด้ลูก
เอาข้าวใส่ให้มันน้ำลูก
มันบอกกิน
ยังอยู่เด้ไข่หายังอยู่ฮะ
ลองเบิ่งก่อนบ่กินก็ได้
ต้มไข่ว่าสิลงจังหัน
อืม
แม่บักเท่นผัดเอิญมาบอก
พวกเอาติ้วขาวกับทงไข่ขึ้น
กูกับ
น่ะมันก็กิน
มา
กูกำลังว่าสิเอาไข่อยู่
นั่นแหละ แนวมันมัก
มันกินแต่ไข่
ยาพอบ่อยู่ดามว่าซั่น ยาพอไปบ้านอิหยัง คำสีดาหรือบ้านนาสีดานี่แหละว่าซั่นได้ยินแต่เสียอุ้มเพิ่นเว้าว่าซั่น
ประมาณ สามมื้อสี่มื้อสิบ่ได้มุงบ่ เทเฮาก็เทคานดินเนาะพี่น้อง เทคานดินจะก่อขึ้นไปอีก ต้นป้องนี่บ่ได้ใส่หน้าต่างเนาะพี่น้องเด้อ เฮาสิใส่แก้วอยู่เทิงหั่น เทคานดินอีกแล้วก็ใส่แก้ว เพราะว่า วงกบมันก็แพงเนาะ แพงแฮง สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง สองผัวเมียพี่น้องหาซอยกัน กรุงเทพกรุงไทยผู้ก็ได้ไปพี่น้อง ปลาลูกปลาเต้า หาเงินหาคำเพื่อสิได้ปานนี้โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะคำติชมพี่น้อง เมนต์ใดที่บ่ได้ตอบก็ขออภัยพี่น้องเอ้ย
เอามาเช็ดมือ มา
ทรงโมเดิร์น หลังซ้อน มื้อนี้สิ เอาคานดินออกแล้วก็ก่อทางนอกเนาะเฮ็ดห้าง เฮ็ดหลังร้านข้างนอก ติดบล็อกทางนอกพี่น้อง ก็สิติดได้จ้ะพี่น้อง โอ้ลูกสาวมานำมื้อนี้
น่าจะได้ให้น้องง่ายๆมา
ตัวขาว
นี่เบิ่งแม่นี่
เออจิ้งมากินนะปลาเค็งนะเฮ้ยจิ้งมากูสิอุ่นกูจะกินจิ้งมาเลยเด้อ ตำตัวเนาะ
จะเฮิมตื่นจะแม่อันแม่ก็ลูกคนอยู่ที่อ้อมว่าก็หลับเอา
อ่ามาถูกยากว่าลูกอย่าเข่าไข่ เดี๋ยวละละละ สิจ้วงลงรถได้เดียวนี่นะโอ้ย
โบมน้ำพี่น้อง โอ้สิเทพื้น
เป็นด้าเปียก
อันนี้ไม้แดงเด้อพี่น้อง
วีแหลมๆน่ะมันสั่งตา เอาไปหอยไว้จอกหอยไว้เช้าพุ่นละ เอา
กูอันนี้
ล่างเข้ามาเลย มาแต่เช้ากินข้าวกันยังบ้าน
ไปกินติดเล็กน้อย
อ้าวนางงามนี่บอกว่าเมียนำดูนั่นนั่นนั่นลงเตียงน่ะ
เซ็ตโอ้ยจับน้ำประทันนาพวกพืช
ลงเตียงน่ะลงแบบ บ่ให้ไผเอาอีกนะสิลงเองโลด
ใช่ดอก ใช่ดอกไม่ใหญ่มันยังเงินบริเผาบริแก่
ไว้อยู่บ่
ไม่ใหญ่มันยังแล่น้ำทันอยู่
เมื่อ เมื่อคืนเนี่ยแม่โทรมาว่าทั้งหายทั้งขี้หมูกเหยาะหายเขาเขาไปบ่
ตั้งน้ำหูน้ำตาเฮ้ย
จักโทรศัพท์มาถูกถูกโทรศัพท์อีกแม่โทรมา
อืม
ฮะเขาบ่บอกด้วยว่าได้ได้แหละ
อืมยันไปบ่บอกลูกนะ
เออ เป็นไฟฟ้าอะนะ
อืม
ไฟฟ้าจูนมา
ผู้เฮ็ดอยู่เทิงก็เฮ็ดอยู่เทิงเด้อพี่น้อง ผู้ก่อสาบก็ก่ออยู่ลุ่ม
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งนะผู้เห็นยังไงนี่
เอ้ย
เป็นด่างพกไก่
ไปไปโรงเรียน
วันนี้เพิ่นไปแนะนำ ใช่ มันมีลูกใหม่
เอฟซีเพิ่นแท็กมาว่าไปแว่เฮือนนั่นเอื้อยของอันของเฮาเพิ่นว่าที่เกณฑ์เพิ่นเอาปลาคอใหญ่ให้ว่าซั่นเดี๋ยวเมื่อต้มส้มให้เขาพอกับเขาแม่กินว่าซั่น เพิ่นดูดน้องพี่น้องเอื้อยของเฮาน่ะ เพิ่นจังว่าเพิ่นให้ลงไปเอาปลา
ไปหาดูปลาบ่ดูน้องบ่
ปลา
แล้วก็ หาดูน้อง
เออหาดูน้อง
น้องก็น้องใหญ่น้อง
อะไรเฮ้ย อัน เขากี้ป้าน้ำเกาะนะเธอละทาง
ปลาลายอยู่บ้านเขานะ
ถ้ากูบ่ได้เอาไว้ให้กูบ่ได้กูบ่ได้ยิน
เราเป็นคนบอกกินปลาอีหานะ
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อดีแทคเด้อพี่น้อง
มันอยู่ใกล้ดิ
ขอบคุณเนาะสำหรับการติดตามการรับชม พ้อกันคลิปหน้าสบายดี
ปลาเค็งมาให้เบิ่ง